สวัสดีค่ะ Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมาทำการถอนกล้ากันนะคะ ภาษาบ้านเฮาก็คือมาโลกากันค่ะ น้องอเล็กจะลองดูนะคะ เห็นไหมเนี่ยอะไรที่เห็นไหม อืม กาโลกง่ายเนาะ กาคือโลกง่ายแท้ อืม
ได้สองอันเถอะ
ได้เท่าไหร่แล้วอเล็ก
ผมได้สอง
เนอะ กาโลกง่ายค่ะนะ นึกถึงสมัยเด็กๆนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เตะๆแล้วก็ล้างทำความสะอาด วิธีการถอน
มายาต่อไป
โอ้มันก็ต้องเปียกอยู่แล้วมันเป็นน้ำ ถึงสมัยเด็กๆอเล็กซี่อยู่อย่าบ่นถอนไปเรื่อยๆ ห้ามบ่น ฉันมาทำงานนะเนี่ยวันนี้น่ะ
โอ้ย นั่นลูก
เนี่ย ว้าวพูดเด้ต้องไปจัดเป็นระเบียบ ที่ได้เยอะมากเลย
ดึงแรง
ว้าว ดึงแรงใช่ไหม เดี๋ยวนะ เสนอวิธีมัดก้าค่ะ พอเราถอนเสร็จแล้วนะคะ ลกเสร็จแล้วเขาก็มาตุ่มๆกันซะก่อน ให้แบบเป็นระเบียบนะคะแล้วเราก็จะสั่น เวลามัด สั่นต้นที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะสั่นออกแล้วเราก็ขยุมขยุม
อันนี้อันนี้สมบูรณ์ไหมหรือไม่สมบูรณ์
มันสมบูรณ์มากๆเลยมีแต่ขี้ตมบางลง ใครจะดูเอง แล้วเราก็จะมาทำเรียงนะคะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ต้องอย่างนี้นะคะนี่ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นรูทเท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็เอาวางลง แล้วก็เอามาเพิ่มอีกกัน ดูมัดก้านะคะ ดูมัดก้านะคะ ของ คุณแม่อเล็กซานเดอร์นะคะ สวยไหมคะ ยี่สวยค่ะ เวลาเราก็เดินผ่านกล้องหน่อยนะ yes
น้ำน้ำลูก สมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์สมบูรณ์
ทำไมต้องสมบูรณ์ไม่มีผมยังไม่เลือกกันเลยยังไม่สมบูรณ์เลย
ไม่ต้องไปเอ่อ อ๋อพอดีนะคะโรงเรียนปิดนะคะ โรงเรียนปิดก็เลยได้มา ดำนากันนะคะ มวนใช่ไหม สวยงามเลยอีกจังหน่อย
ยูบอกว่าจะเตะออกเหรอ
ใช่
ไม่จะเตะออกก็เตะก็หลอกได้เหรอ
อันถ้ากันมัดบุเป็นหมวก นี่แต่โหลคุณประจัน ก็อยากจะตีออกมา นี่นะคะ มันว่ายไม่ได้มันน้ำมันตื้น ก่อนที่เราจะเอาไปอ่า ปักนะคะไปดำนะคะเราต้องเราต้องตัดปลายตรงนี้ออกก่อนนะคะ เราต้องตัดปลายตรงนี้ออก
Help me to untrap.
เนี่ยนะคะ ก็จะตัดออกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาไปดำนะคะ เอาไปปักลงค่อยๆถอนขึ้นมานะคะ เขาจะชอบช่วยงานนะคะในฟาร์ม หรือตรงไหนก็แล้วแต่ นี่ค่ะ ตัด
โอเคผมจะเอาไปให้เจต่อนะ
อือฮึ